สวัสดีนะคะทุกคน นี่คือกล้าผักชีที่เราบ่มเมล็ดไว้ประมาณ ห้าหก วันนะคะ ก็จะเริ่มมี รากเล็กๆงอกออกมา อันนี้คือการเพาะเมล็ดโดยวิธีการบ่มเมล็ดงอกชัวร์ๆนะเราเราไม่ต้องไปรอลุ้นว่าเขาจะงอกไหมนะคะ
ที่นะคะ เรา
เป็นการกระตุ้นการงอกของเมล็ดได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เราอย่าปล่อยให้เขายาวเกินไปนะคะ ห้าหกวันนี่ถือว่าค่อนข้างยาวแล้วนะรากเนี่ย ยาวเกือบเซนแล้ว ต้องรีบเอามาลงถาดหลุมหรือว่าถุงดำเพาะชำนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมา อันนี้เป็นถาดหลุมหรือว่าเป็นถาดไข่สองใบซ้อนกันก็ได้ จะเป็นถุงดำไปเลยก็ได้นะคะ ก็เอาดินใส่ อันนี้ดินเนี่ยเพิ่งความร่วนความละเอียดน่าใช้นะคะ อันนี้ก็ร่อนจากดินถุงที่เราซื้อสำเร็จมานะ ถ้าดินหมักเราหมด หรือว่าไม่พอใช้ช่วงไหนเราก็จะใช้ดินเจ็ดถุงร้อยนี่แหละ ดินหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยหมักเศษใบไม้อีกครึ่งส่วน ตอนที่เป็นกล้าเล็กๆเนี่ยอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ กล้าโตแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่มเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งต่อครึ่งส่วนก่อน ดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยครึ่งส่วน ก็มาเติมในเนี่ยวัสดุเพาะของเราทำได้สองแบบนะ จะเติมครึ่งใส่ลงไปครึ่งหลุมก่อนก็ได้ หรือว่าจะใส่เต็มหลุมเลยแล้วค่อยทำเป็นหลุมแล้วหยอดเมล็ดเอาก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำ พรมลงไปก่อนให้ชุ่มนะคะ อันนี้เป็น น้ำเปล่าผสมจุลินทรีย์ลงไปสักหน่อย เป็น อี เอ็ม หรือแบคทีเรียสังเคราะห์แสง ครึ่งฝาขวดเนี่ยก็คือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำส้มควันไม้อีกเท่าๆกัน เพื่อปรับสภาพดินไปในตัวป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็ กระตุ้นการเจริญของเขานะคะ แต่อย่าพอให้น้ำซึมลงไปนะ ถ้าเราเติมไปครึ่งหลุมแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปเลย หยอดเมล็ดที่มีรากก่อนนะคะ ลงไปสักหลุมละ เจ็ดแปด เมล็ดนะคะ เวลาเขา โตขึ้นมาเขาจะได้เป็นกลุ่มเป็นกอนะ หลังหลังจากนั้นก็เติมดินลงไปให้เต็ม แบบนี้นะคะ เลือกเมล็ดที่งอกรากยาวๆนี่ก่อนนะ เติมดินลงไปจนเต็มหลุม อันนี้เป็นปลูกผักชีด้วยการเพาะเมล็ดในขั้นตอนการเพาะกล้านะคะ อ่าเราก็ค่อยหยอดน้ำไปหรือว่าสเปรย์เป็นฟ็อกซี่ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องให้ชุ่มๆหน่อยนะ ทำเป็นหลุมลึกลงไปประมาณครึ่งเซนไม่ต้องลึกมากนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเมล็ดหยอดลงไป ในหลุมนี่แหละ อ่า ถ้าจะใส่เยอะลงไปก็เอาออกไปหน่อย ประมาณ เจ็ดแปด เมล็ดไม่เกินสิบนะคะ กลบลงไป อย่างนุ่มนวล อันนี้ก็คือเติมดินเต็มหลุมเนาะเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จเลยทั้งฐานนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันเนาะ อ่าเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการหยอดเมล็ดเพาะกล้าผักชีนะคะ หลังจากนี้ก็วางไว้ในที่ร่มหรือร่มรำไรแต่อย่าเพิ่งไปตากแดดนะคะ รอจนกว่าเขาจะใบน้อยๆออกมา
แทง
แล้วค่อยนำออกรับแสงอ่อนๆตอนเช้าๆนะคะ แต่ว่าเพาะกล้าผักชีโดยใช้เมล็ดที่บ่มที่เหลือเนี่ยก็ต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกห่อไว้ให้มิดชิดนะคะ อย่าปล่อยให้รากแห้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำเยอะมันก็จะเป็นวิบากกรรมที่เราจะต้อง
ถ้าเรา
<laughs> รีบเพาะให้เสร็จนะ เพราะว่าไม่งั้นจะเสียของนะคะ โอเค ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวิธีการเพาะกล้าผักชีถุงละเก้าบาทสิบบาทอะไรก็ว่าไปนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เลยทีเดียวนะแล้วก็ปลูกผักแบบอินทรีย์ก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าผักนะ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็ยังปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ และจนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขและดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ